แหลกแหลกแหลก
จอยอยู่อืม
ไอ้เนี้ยเราต้องแก้แหลกโดยการ cancel ผม render คลิปไว้ไง
cancel เหรอ
ผมมีคลิปดองเยอะท่านผู้ชม ผม save project ก่อนนะ
รอจอย
มาละมาละจอยมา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  จอย จอยคีมา create
เสียเวลา
create มา start party คืออย่างนี้นะ เราจะไม่เล่น Nightmare นะ เพราะเพราะ Nightmare มันน่าน่าจะไม่มีอะไร
อืม แล้วมึง
ผมละเริ่มใหม่อะ ตอนแรกอะ อัดตอน cutscene มันจบแล้วไงท่านผู้ชม แล้วกลัวคนดูไอ้เหี้ย cutscene หายอะโอ้ไม่มีเนื้อเรื่องเลย
<laughs>
My time before Saint Nick.
เฮ้ยหันหน้ามาอ่ะอ่ะอ่ะ
มา
อย่าวิ่งนะวิ่งก่อน
จ้ะไม่วิ่งหรอกจ้ะ
เดี๋ยว
ทำไม
ทำ skin ขอเปลี่ยน skin ก่อน skin ต้องเป็น skin นี่เท่านั้น เสียงสองทำไมดังอยู่
อะไรอ่ะทำไมเราไม่มี lantern อ๋อ
นายไม่ทำไง ว่าฮาโลวีนแม่งเท่กว่า มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
วิ่งเสร็จวิ่ง
ใช่ไหมออกมาออกมา
เข้าโต๊ะวิ่งเข้าโต๊ะ
นี่เขาโต๊ะอะไรอ่ะ
ตายเหรอ
ไม่ยังไม่ตาย ใต้โต๊ะเหรอ
ควาย
ใต้โต๊ะ
โผล่มาโง่อย่างนี้เลยไอ้เศษแม่งโกง
Two thousand years later.
เขาดูเขาดู ตายคารูเลยแม่ไอ้เหี้ยแม่งโกงไอ้สัส
วายกระจอกตายคารูอ่ะวาย ชิ้นนี้ทิ้งกูโคตรแย่เลย
อย่าเพิ่งทำอะไรนะไอ้เศษเราก่อน
ไม่
มาเห็นกูสามรอบแล้วเนี่ยควาย
ใจเย็น
ชั้นบนไอ้เศษมาอยู่ชั้นบนลงล่างแล้วลงล่างแล้ว
ลงมาหากูแล้วเนี่ย
ลงล่างแล้ว กูพยายามล่อบนให้นะ ลงล่างละ เข้ารูเข้ารูไอ้สิตัวแม่งตายคารูไอ้สัส ท่าไหนท่าไหน
ขวา มันเดินขึ้น
ขึ้นละขึ้นละ เกินผมเจอซานต้า ซานต้านั่งร้องไห้ไปสิ เจอเอว
ซานต้าขี้ก๊อป
อี พี่ซูครับฮัส มึงต้องช่วยคริสต์มาสให้ได้ ได้โปรดช่วยซานต้า อ่า ไอสัตว์หยอกหยอกลงล่างด้วย
อ้าว
เราหาเชือก ไปหาเชือกมาดิสิ
กูพยายามหาอยู่เนี่ยไอ้เชี่ย
หาเชือกมา อ้าวผีบักไอเด็ด ผีมันบักติดกำแพง
เออ
ลงชั้นล่างไปแล้วสิ ชั้นล่างไปแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่กับกูเนี่ย
อ๋อเข้าใจละสิเข้าใจละ
เข้าใจเลย เอ๊ะสรุปเชือกกูจำเป็นไหม
มันเจอกูมันเจอกู ตายตายตายกูตายสิกูตายกูตาย เฮีย เอาเชือกไปเอาเชือก
ได้แล้วให้ไปคุยกับเอลฟ์เหรอ
ไม่ต้องคุยกับเอลหรอก คุยแล้วกูคุยแล้ว
แล้วให้กูทำอะไรมีเชือกแล้วอะ
เออเอาเชือกอะไปด้วยไปซ่อมรถซานต้าไว้สิ เอาทุกอย่างไปซ่อมรถซานต้าไว้
คุย เชื่อตกใจหมด
กูเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วสิ
แล้ว repair control ใช้อะไรวะ
repair control repair control ชั้นล่างหรือเปล่าไอ้สิ มันวิ่งเร็วมากเลยไอ้สิ
เสียงตีนดังชิบหายเชื่อแบบบ้านที่เถอะหมดวะ มันขึ้นชั้นสองมาแล้ว จากเสียงตีน หรือเปล่าวะ
เขาบอกให้ช่วยวันคริสต์มาสอะไอ้สิ ชั้นสองไม่น่ามีอะไรหรอก
ไม่เดี๋ยวมันสร้างไว้มันก็ต้องมีอะไรสักอย่าง คุย
เอาซ่อมรถคริสต์มาสจะเสร็จแล้วเสร็จอีกเนี่ย อี เสร็จ พูดกับเอลอีกครั้งให้เสร็จ ไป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  ลงชั้นล่างลงชั้นล่าง กูดูว่ายักษ์ไอสัตว์กูเห็นเงาไอ้เสร็จ
Two thousand years later.
ถึงเสร็จเดี๋ยวมึงคุยกับเอลไอสัตว์มันมา อ๋อ
วิกกี้วิกิ้งเดอะซิฟ
อ๋อเจอเจอทอยแล้วเสร็จเจอทอยแรก
วิกไฟออทอย
เจอแรกเจอแรก
โอเคเข้าใจแล้ว
ถามที่อะไรของขวัญเลยครับไม่ของขวัญเนี่ยกูเจอหมดแล้วเสร็จวิ่งหาเชือกเลยกูเจอหมดแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้นะ
เออแบบ
ให้เกินเกินไหมเสร็จ
เออเชี่ย
ด้านบนตรงนี้ของเล่นนะเสร็จด้านบน
ใช่
มันคือด้านบนนะเสร็จมันคือด้านบนไม่เห็นกูด้านบนด้านบน
ถ้ามันมีที่แอบอยู่
มีมีมีตรงที่แบบกระโดดลงมามันที่แอบไปเสร็จ
ใช่ อยู่ไหนวะ
มันแอบตรงที่สูงได้ ตรงนี้เสร็จตรงเนี้ย
ไม่ใช่ผีเยอะเหรอ
มันจะกระโดดลงมาตรงนี้เสร็จมันมาแอบได้
เราตะกี้ก็อยู่ตรงนี้ทำไมเป็นข้าววะ
เสร็จมาจริงละ มีของเล่นอยู่ตรงหลังบ้านด้วยเสร็จหลังบ้าน เราจำได้เราแค่วิ่งหาเลย วิ่งหาเชือกตลอดนะเสร็จ
เออ
อีกแล้ว
ควยเอ้ย
กูเจอของเล่นแล้วไอ้เหี้ย ของเล่นแล้ว
เชี่ยผีไม่ควย
ใครล่ะ
เออ ยังตื่นแล้วเหรออรุณสวัสดิ์ครับ นี่พี่พารัตรออยู่ในห้องห้องรูมหนึ่งตลอดเวลา
อะไรนะ
หาของเล่น
พี่พารัตรออยู่ที่รูมหนึ่ง
กูเจอของเล่นแล้วสิเจอของเล่นแล้ว
อยู่คนเดียว
เอออยู่คนเดียวใช่น่าสงสารเนาะ
อ่า ของเล่นชิ้นต่อไป เออนี่แหละเด็กว่านะ มันน่าอยู่แล้วน่าอยู่แล้ว
เอ้ยแบบผีเจอกูประมาณศูนย์จุดห้านาทีแล้วก็แบบเลิกหาเลยอ่ะ
ไม่มันตัวใหญ่มันตามไม่ดีมันไม่เหมือนไม่มีทุกคนก่อน แล้วเด็กไม่
เออเชี่ย
เออไม่ใช่แบบไอ้นี่มันหาที่หาตาดีจังเลยไม่เด็กเขาทำให้เราผมจริงขึ้นไม่มีดังก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ สิบก็จะหมดละ
อยู่อยู่ชั้นล่างกู เอออยู่ข้างสัก
เล่นไหนวะ เสร็จหาเขาเล่นด้านบนนี้ว่าด้านบนนี้เลย ระวังนะมันวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วไม่โก้ครับ เอาไอ้เอาไอ้เด็กมันมาเปล่า วิ่งขึ้นเป็นไงเด็กแกตามไว้อยู่ปล่อยให้มันหลอกมาวิ่งขึ้นชั้นบนเกินเกิน
ช่วย
ไม่ถึงกูไอ้เด็ก
ตัวตัวเป็นควันวะ
ขอโทษขอโทษไม่เห็นแล้ว
เออ ไม่น่าอยู่ตรงนั้น
มันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงมันต้องวิ่งไอ้เด็กมันจะได้ยินเสียง มึงมึงเห็นมึงเห็นไหมเด็กหน้าหน้าคนในเกมมันจำไม่ได้เพราะเราไม่ได้ดูเราไม่ดูเลยอยู่ตรงหน้าต่างไอ้เด็กก็เห็นว่า
เอามา เนี่ย
อยากตายดีเกิน
เทียงยิ่งมาชั้นสองสัตว์
เออยิงไอ้เด็กตอนแรกไม่เห็นมาจากกล่องใช่ไหมเด็ก
เออ สารทอยอยู่ไหนวะ
กูเจอหมดเลยเด็ก
เฮ้ยเจ็บแล้ว
เสร็จเสร็จไม่ไม่เสร็จกูจะทำไปดูบ้างไง
อะไรแป๊บนึง
กูขอมันอย่ากูดีขึ้นมานี่เด็กเห็นไหมหน้ากูเนี่ยเด็ก
เฮ้ย วิ่งขึ้นมากูไม่รับไป
เสร็จ วิ่งห้องแรกวิ่งห้องแรก
ไม่ได้
เห็นนะเนี่ยเนี่ยเด็กเห็นหน้า หน้าหน้า
เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยเด็กมันขึ้นมาสัตว์ มันตายเหรอ เล่นอยู่
อยู่อยู่
เอากูรู้ละ เสร็จชิ้นที่มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะก็ตามก็คือทอยไปเสร็จ
เอา
ไอ้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนี้อันนี้ก็คือทอยเว้ยกูเพิ่งรู้ กูว่าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่คนไม่ เรียบร้อย
เออเชี่ย
ไปคุยกับเอล อุ้ยกวนตีน ไอเศษมึงเห็นไหมแม่งกวนตีนไอ้สัส
เออ
พอจะลงชั้นล่าง เสือก พุ่งขึ้นมาจากชั้นล่างไอ้เศษ
ไม่เอาไอ้เชี่ยไม่ดีอย่าตามกูหวย วิ่งกูไม่จำเป็นเลยนะเนี่ยแบบไม่ต้องกดชิปก็ได้วะ
จำเป็นเลยเศษ มันแอบมันแอบดีมากเลยใช่ไหม เลย Mimic มันสมจริงไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้ กูไม่เล่นแต่ Mimic นี่กูไม่อยากเน้นความน่ากลัวไม่น่ากลัวเลยนะเว้ยมันสนุกไอ้เศษ มันดีอะ
เออ
คุยกับเอลละ อยู่ดีดิดดิดไป ที่ steal the key from
โอ้ย โอ้ย
ไอสัตว์ให้กู มันบอกให้กูขโมยกุญแจ อ่ะ อ่ะขโมยกุญแจนะ เสร็จได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
สู้สู้สู้
Be naughty.
ลงชั้นล่างไอ้ควายเอ้ย เออกูได้กุญแจแล้วเสร็จมันแคมชั้นล่างไอ้สัตว์มันรู้กูได้กุญแจแล้วมันวิ่งลงชั้นล่างเลยเสร็จ
เหรอเดี๋ยวกูไปรอให้ สู้
เดี๋ยวไม่เป็นไรรอมันขึ้นมารอมันขึ้นมาแล้วก็วิ่งจูมัน เราขึ้นมาแล้วก็แอบเลย มันมองไม่เห็นหรอก
เข้าไปในท่อได้แล้วอะ
แอบละแอบละ
มาเร็วเลย nice
Nice
เดี๋ยวกูลองช่วย
ซานต้าเรามาช่วยคุณแล้ว อ้าวกูเอากุญแจแล้วไม่ใช่เหรอ
เออนี่ไงได้แล้วโอ้
Yes ซานต้า มาฆ่ามัน
ไอ้เชี่ยทำไมหน้าซานต้าเป็นแบบนี้
<laughs> เออนั่นดิ
โอ้
มาซานต้าได้แบบดีมากเลยใช่ไหมเสร็จ
เออ The Mimic Christmas Train Train